อยู่แล้วกินเรานี่แหละมันสำคัญกว่า
อื
อืม
มบ่ค่อยได้ไปหาโน่นนี่บ่หรือจั่งใด
แม่น บางเทื่อแม่ก็อยู่พู้นเนาะ เราก็อยู่พี้มันก็บ่รู้บ่ทันหั้นนะ
อื
ซุมื้อเราไปโรงเรียนก็บ่ได้อันนั้นดอก
ม อืม
แต่ว่าเราอันนั้น ถ้าบางเทื่อเนาะอาจารย์เก็บเนาะ เราบ่มีเงินให้เพิ่น เราก็บอกเพิ่น มันก็หลายมื้อแล้ว
อื
อืม
มเลย ถือว่าแม่ก็ไปแต่แม่ลูกก็ไปแต่ลูกนี่เนาะ
แม่น แบบว่าส่ำว่า บ่แม่นว่าเว้าใส่ว่าส่ำว่าเราอยู่ตัวคนเดียวหาดิ้นรน
อืม
เฮ็ดแนวใดสิ
สิเอาตัวเอง
ตัวเองรอด
ตัวเองรอด
รอดเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เตอบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้ก็ พบเจอกับสาวมุกดาคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องหลังจากปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นปีที่ว่าดีแล้วก็ ปังๆทุกคน เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้พบเจอกับมุกดาอยู่ที่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่ละปีใหม่ <laughs> ได้เงินได้คำโตนได้พยาธิพี่น้องเนาะ สาวมุกดาเจ็บตาเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาแดงสิเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจลงมาหาหมอเพราะว่าซื้อยากินใส่ยาหยอดก็บ่เซาเนาะก็เลยมาหาหมอและพอดีว่าทางมื้อนี้ก็พี่แหละเข้า มาแวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวเขาน้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ลงมานี่ถือว่า จักสิว่าจักเดือนพี่น้องเอ้ยโดย ก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเฮาคือเก่าคือเดิมเพราะว่าทางในหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเนาะ ปีใหม่นี่ก็บ่ได้ ไปถ่ายคลิปมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าพักตาก็บ่แม่นพักตาพี่น้องเนาะ ก็ในใจก็ว่าอยากพักตาแหละ แต่ว่าก็บ่ได้พักคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า ใกล้สิฮอดบุญตู้พ่อ แล้วก็พากันแล่นเรื่องเวียกเรื่องงานเนาะแล่นไปนั่นมานี่พี่น้องเนาะ แจ้งการถึง FC เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จะเฮ็ดบุญทั้งเฮ็ดบุญ นำพ่อ สาวมุกดานี่มื้อวันที่9เดือน1ปี2025พี่น้องเนาะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลเนาะร่วมทำบุญกับพ่อสาวมุกดาในวันที่9เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็มีโอกาสก็สิออกมา อัพคลิปอีกเทื่อนึงอยู่พี่น้องตอนนี้ก็คือบอกคร่าวๆเนาะโดยผู้บางคนก็สาวมุกดาหายหน้าไปไสว่าซั่นเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะก็บ่ทา เอาพี่น้องเนาะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปโลบไปถามข่าวกันก่อนเนาะบ่ได้พบเจอกันถือว่าหลดนานพอสมควรพี่น้องเอ้ยโดยฝากพี่ฝากน้องค่ะมาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาคือเก่าเด้อ พิเศษไปกว่านั้น ตัดภาพคือหน้าผู้ สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
เจ้ามากับไผ
มาคนเดียว
คือมาไกลแท้
ก็เลย
มาเล่น มาเลิกแต่โรงเรียนบ่นี่
มาไผนี่ของเจ้าบ่นี่
หมาไผคือนั่นแท้
อ้าอุ้มมาไก่คือบ่ป้าไปเฮือน
บ่ย้านหมู่มันครบบ่ ใส่เอ้ยดิงๆนี่ซะแม่เจ้าไปใช้สรุปมื้อนี้
ไม่เอาไปเวียกลิงลิงยังบ้านนอก
โอ้
อืม
พอมื้อนี้ไปตอบคำถามก็เลยเลิกแต่6 โมง
จะเบิ่งเดี๋ยวเอาขนมให้น้องตุ้ยหน่อยก่อน เอ้ยล่ะเอามาเอาขนมนี่ลูก อ่ะ
ไปไสคือบ่เห็นตั้งแต่ดน
โอ้ยแม่มุกบ่ได้มาช่วงนี้ลูกยากเวียกมื้อนี้กับแม่มุกมาหาหมอมื้อนี้ทำข่าวผักสบายดีเป็นปีใหม่แม่น่ะเด้อ เออโอเคเจ้าสิไปทางไหนบัดนี้ เจ้าจะไปทั่วทีทั่วแดนนะลูกเด้อ
ไปเล่นกับ
ไป่ะ เออ
หมู่
เอาเด้อ
อย่าไปไกลเด้ออย่าไปหลิ่นไกลเด้อ
โดย
มีแต่ป่าซ้ำป้าชายเดี๋ยวแม่มุกเข้าไปหาทางเอ้ยมวยก่อนเด้อสบายดีป้าลุงในลูกล่ะ
สบายดี
จ้าป้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาพบเจอทางน้องตุ้ยนุ้ยเพิ่น โอ้มาก็ มีแต่อันนี้พี่น้องเนาะเด็กน้อย นี่ทางเฮือนน้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะคือปิดประตูตะม่อมอยู่แท้นี่
เดียวกันนะ มาคือว่า
จ้ะ จักสิว่าว่าจักเดือนเนาะผู้ทางมาทา
พี่น้องเลยจักสิว่าจักเดือน
สบายด
สำบายดีเนาะ
ี
เป็นน้องกันสองคน
<laughs> จังได๋ว่าทา
มาเงียบเหงาเนาะ
ตะ อันอุ่นใจที่ว่าบ่แม่นหยังในประตูบ้านเปิด
จักเดือนบ่เดือนบ่แม่พี่น้องเลย อยู่บ้านน้องหมวย อยู่บ้านน้องหมวย
สีจนอันนี้บ่ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่เด้เอ้า อยู่พี่น้องเอ้ย สองสาวบลูเบอร์รี่เฮา สบายดีล่ะ โอ้
โดยสบายดี
มาเจออัน น้องหมวยกับน้องอันปูปลา
โดย
สบายดีเด้
สบายดี
อน้องมวย ปูปลา เราบ่ได้เห็นแต่โดนตัวใหญ่เป็นสาวบัดนี้
สิเต็มโซ่แล้วบัดนี้
เนาะโซ หนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ้ยหอยละ
นึ่งข้าวบ่นั่นน่ะ
แม่น
คือหนึ่งไว้แท้
เรา อ๋อหุงข้าวอะ
หุงข้าว
พุง
แม่นพอ
อืม
ทางน้องปูปลานะมาลีดพี่บ่อยล่ะ
โดย
โอ้พากันเลิกโรงเรียนแล้วบ่นี่
โดยเด้อ
ใช้ไปทั้งพ่อทั้งแม่ไปทางไหนเบิดคือเงียบเหงาแท้นี่ แม่
แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกตัดอ้อย
โอ้แม่ไปรับจ้างตัดอ้อยบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
โดย เรามักมาเบิ่งเรือนมานอนเรือนเราก็เมื่อคืนนี่แหละ
เจ้าหันใด
อืม
เอาตะกาวจะนอนใส่ใส่ล่ะ
นอนอยู่ร้าน
ห้านไส
ร้านในนอกนั่นเด้
เอ้ย เจ้ามีห้านนะบ่
บ่เป็นร้าน ของเอื้อยตุ๊กแล้วไปนอนเป็นหมู่เพิ่นซื่อ
โอ้ไปขายเครื่องนำเพิ่นบ่อีหล่ะหรือแบบใด
แม่นไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นหั้นแหละไปอยู่ในหั้น
อืม
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หั่น
โดยๆๆๆทางปูปลาเด้ซั้นน่ะ อันน่ะเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ของปกติ
อืมโอ้จัดฟันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเออ <laughs> แต่โดนแล้วบ่เออเอื้อยหาก็เห็นเจ้าเด้เนาะ อืมอีหล่าก็มาเล่นพี่บ่
น้องป่ามาบัดนี้ก็จนใหญ่เนาะ
จะเป็นสาวเนาะงามขึ้นกว่าเก่าอีกว้าโตะเอ้า
เออ
อยู่ตากแดดพอได้บ่ท่าเอ้ยเนาะ
เนาะ
บ่ได้มาเห็นแต่โดนถือว่าป๊าโตะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นจั่งใดล่ะอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โตะ
บ่ได้มาเยี่ยมยามแต่โดน
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่
เออกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่ฮะ
ยัง
เข้าไปเบิ่งดูสมุกอิหยังอะเพิ่นอุ่นข้าวบ่
ข้าวหยังอีหล่ะ
เราเรื่องเขาจักเนาะ
นึ่งข้าวเจ้า
อ้าวเฮ้ย อืมรุ่นหนึ่งข้าวเจ้าแท้เอ
สร้างหนึ่งเด้อค่ะ
อ้าวแม่นบ่
บ่มีหม้อนึ่งอันบ่มีอันนั้นบ่หรือแบบคือใช้อันนี้นึ่ง
เรากูคักเรากู
ว่าตาเฮ็ดหม้อละค่อม
ฮะ
โอ
แล้วสมุก
้ อ้าวว่าดึงอันนี้แฮงเฮ็ดหม้อละค่อมเป็นได้นี่วะ
มันเห็นเนาะ
ไม่รู้ดิ
<laughs> อ้าวบ่มีหม้อหุงบ่หรือใดๆคือหุงใส่แบบนี้
มันอันนั้นเรากำลังสิหุงแล้วเฮ็ดอัน หม้อมันตก แล้วมันบุ้มแล้วมันก็บ่สุกแหละ
อืม บัดนี้
เราก็แม่น
มันหุงบ่ได้บ่
โดย มันไฟเปิดไฟบ่ขึ้นแล้วก็อยากข้าวแรงก็เลยดังไฟ
อืม โอ้ ดังไฟถือว่าอันนี้หั้นเป็นแคมป์น้อยที่ว่านอนแต่กี้เนาะ
โดย
มาแล้วก็มาเป็นเรือนครัวพี่น้องเอ้ย อา แล้วปูปลาก็มากินข้าวพี่บ่อยล่ะ
มีปล่อยเล็ก
บ่กินแล้ว
กินแล้วอืมจักโมงซะเข้าโรงเรียนนี่น่ะ
บ่ายโมง
บาย
โอ
อันนี้หากก็เลิกโรง้เรียนนี่ล่ะ
แม่น
อืมๆเฉพาะเอื้อยไปหาเจ้าอยู่เรือนบ่เห็นน่ะ
มาเล่นนำเอื้อยหมวย
ก็เลยตามกินจะมาพี่
อื้อ
<laughs> เป็นจั่งใดทั้งเรือนทั้งซานเนาะคือเห็นข่าวว่าอิหยังก็อันนั้นเบิดเลยบ่อีหล่ะ
โดย
อืม เป็นในทางแม่เพิ่นยังนอนอยู่ในเรือนอยู่บ่ซะหรือจั่งใด
เพิ่นมาแล้วมื้อเช้านี้ไปเอา
เพิ่นมาแล้ว อ้าวแต่กี้เพิ่นไปไส
แม่
อืม
ไปเฮ็ดเวียกเด้
อืมเฮ็ดเวียกหยังอีหล่ะ
เผาถ่านเพิ่นแหละ
โอ้ไป บ่อนแต่กี้พู้นบ่ อืม
โดย
แต่ว่าเพิ่นหากะมามื้อนี้
แม
เออ่เพิ่นก็นอนในเรือนหั้นบ่ลูก
นๆ เพิ่นนอนอยู่ตูบ
โอ
บ่รู้เพิ่นเป็นหยังก็บ่จัก
้ อืมนอนอยู่โต๊ะคือทราบว่าเพิ่นเอาผัวใหม่บ่หรือจั่งใด
หึ
เพิ่นเอาผัวใหม่บ่
เพิ่นเอาแต่โดนเพิ่นเลิกกันแต่โดนแล้ว
โอ้เอาแล้วก็เลิกกันแล้ว
โดยแม่น
โอ้ตอนนี้หั้นอยู่ผู้เดียวบ่
แม่นะ
อืม หรือว่าอยู่นำกันกับไทเจ้า
แม่น อยู่กับพี่น้องนั่นแหละ
โอ
หาก็มามื้อนี้ปกติน้องก็อยู่กับวาสนาสองคน
้ แบบนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้ซะหรอ
เฮาหุงข้าวเฮาก็ได้นึ่งข้าว
อืม
น้องกินข้าวเจ้า
โอ้กินข้าวเจ้าหุงเอามันจั่งสบายเนาะอืม
โดยพอตื่นมาจากโรงเรียนมันก็ไวแหน่
เออ
ลุกมาก็หุงโลดถ้ามันดังไฟก็
เสียบหม้อโลดเนาะ
มันยากแหม
อืม อืมๆๆ ไปหาบ่อนนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เต็งคุกคักแล้ววะ
นั่งคักๆก่อน นั่งย่อจักหน่อยผัด มีแปดมีเก้านี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ อืมเด้อ
ทางเรือนลุงน้อยเพิ่นก็เนาะผู้
อืม
ใกล้ๆกัน
อืม
ลมซ้ำเนาะ
เออลมเย็นจ้อย
สิเจ้าไปโรงเรียนจักโมงซั้น
หือ
ไปโรงเรียนจักโมง
ตอนแลงบ่แหละ
โอ้ ผู้ทางน้องหมวยเพิ่นไป
เอ้ยสาวนวลหน้าตา
เออเอาๆสาวนวลอีกเลย
เอาสาวนวลแล้ววันนี้
แสดงว่าเราบ่ได้มาเรื่อยว่าทาย
<laughs> ยันลง
เราบ่ได้มาเรื่อยเลยเป็นสาวนวลเลยโอ้เนาะ
ๆเนาะ น้องมวยบ่จื้อจำจังไผน้องมวย
สาวหมุกจ้า
หวานมาเด้อ
ลงสีเป็นสาวนวลเลย
มาเด้อขอนมานอน <laughs>
เดียวแล้วบ่ได้มาหาเราเลย
จักสิว่าจักอันนั้นเนาะ
ฮอดปีแล้วจักบ่น้องมวย
อุ้ยอุ้ย
ฮอดขวบแล้วบ่จัก
ว่าเด้อเฮ้ย
ดนดนดน
ฮะ
จนลืมเนาะ
ดนเติบ
ผู้ว่าถ่ายช่วยไว้นั่นได้ๆนะ
มันบ่เบื่อนเมื่อยก้นมันน่ะ
บ่เบิ่งดูสมมุติ
ของแท้หรอก
ไปเบิ่งดูเป็นได
เบิ่งเบิ่ง
ช่วยคักช่วยแหน่
เราต้องนั่ง
ล้างถ้วยล้างบวง
ข้าวเจ้าบ่นี่นะ
ได้อุ้ยหอมงามเลย
บ่ตามันสิกินข้าวเหนียวนี่
โอ้แต่เก่าเรามีแต่หุงเอาเนาะ
เนาะมันเฮ็ดแบบนี้อันนี้
เฮ็ดจั่งนี้ก็ได้
แต่เก่าข้อยเห็นแต่ตู้แม่เราหุงอันนั้นเราเฮ็ดข้าวผัดขายนะว่าซะแต่ข้อยก็บ่เคยหุงดอกแบบนี้
โอ้
อืม
ซีมก่อน
อืมซีมีการ
สิ
ชิมเบิ่ง
ซีมอีก ใช้ทางน้องเมย์ไปใช้ซะลูก
เป็นจั่งใด
เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
โอ้ไปเฮ็ดเวียกแล้วอืม อืม
สุกเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
อืมสิ
มาบัดนี้ก็น้องมัวก็ใหญ่เริ่มเต็มสาวแล้วเนาะ
อืมจักปีแล้วน้องมวย
ผู้งาม
14
โอ
14
้
14 14เต็มนี่บ่
โดย
อ๋อ 14เนาะ
อืม
อ้าย แม่น
โดย
กินกับหยังบัดนี้ หึ
กินกับหยังกับมวยบัด เฮาว่าสิออกไปซื้อไข่มาคั่ว
ซื้อไข่มาคั่ว
เออทอดไข่
อื
โดย
เมนูทอดไข่เฮาอื
ม อืม
โอ้ย
แม่นี่ไปตัดอ้อยตลอดบ่อีหล่ะช่วงนี้หรือจั่งใด
เราหาก็สิไปหว่างซืนนี้
อืมแต่เก่าได้ซะอยู่เรือนอยู่บ่
อืม
แต่เก่าอะอยู่เรือนแบบจักหน่อยตัดอ้อยนี่แล้วก็แล้วแล้วเพิ่นก็สิมาหา ถามเวียก สิอยู่พี้เลย
โอ
อืมเอาแต่เก่าอยู่ไสซะ
้
แต่เก่าก็อยู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นไปช่วงนั้นเพิ่นไปตัดอ้อยตลอดเพิ่นบ่สิอยู่เรือนแล้วเราเข้ามาเจาะเรือนแหน่
สาวมุก
อืม
มานี่รู้สึกมันหนาขาวเลย <laughs> น้องมวย
เออ
ใส่หยังน้องมวย
บ่ได้ใช้หยัง
เอา
เป็นนำเฮาแบบหรือว่า อยู่ห่มบ่เนาะบ่ได้ออกแดดออกหยังบ่
จัก
แม่น
รู้สึกน้องหมวยขาวขึ้นเนาะ
แม่นขาวใส
เมื่อก่อนคือว่าหรือว่าเราบ่ได้มาแต่โดนบ่
บ่ใช่ว่าแต่น้องหมวยและน้องปูปลาคือกันแหละเนาะยังรู้สึก
แม่น้องผู้
ดำคือเก่า
ว่า บ่
บ่ หรือว่าสีอยากเป็น
เป็นสีผู้สาว
อยากสีผู้อยากเป็นสีผู้ใหญ่ขึ้นอีกเนาะ
แม่นก็แนวมันแล้วอะเนาะ 14 15น้องปูปลาจักปีซะลูก
อืม
13สิเข้า14แล้ว
อ
โอ้ผู้ชีกันืได้เนาะนี่
ม สูสีกันมาลิ้นนำกันตลอดบ่นี่
เนาะ
มาอยู่
เราก็สิมาหลิ้นนำกัน
อื ม
ปกติก็บ่ค่อยเล่น
อืม
เป็นจั่งใดครอบครัวทางเดี๋ยวนี้โอเคอยู่บ่
โดย
เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเรา
ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังพอมีอยู่
อื
อื
ม
มมีอันน่ะ YouTube เข้ามาหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็ บ่
บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
โดย
อืมหลักสุดตอนนี้หั้นแม่ไปเฮ็ดเวียกหยังไสล่ะแบบพอได้เงินมาจุนเจือครอบครัว
มีแต่ว่าเลาไปตัดอ้อย
อืมไปให้เป็นวันบ่หรือตัดเป็นมัด
ตัดอ้อยรับจ้าง ตัดเป็นมัด
อืมเจ้าก็เคยไปอยู่บ่
เคย
เสาร์อาทิตย์บ่เจ้าไป
บ่เคยตัดอยู่บ้านแต่ไปตัดนำแม่นี่ยังบ่เคย เพราะ
อื
เราไปโรงเรียน
ม
แบบ
อือๆ
อ้อยแบบเพิ่นปลูกเองบ่
แม่น ส่วนหลายแม่ตัดแล้วแม่สิบ่ได้มานอนพู้นเลยนะ
อ
อ
ตื่นืเช้า
ม
ืม
มาแล้วลุยลุยลุยเลยหั้นนะ
เออทางเขาบ่พงบ่พันนี่ก็ไปตัดอ้อยคือกันบ่
โดย
อืมเมียเพิ่นเนี่ยตัดอ้อยคือกันเนาะ
เมียเพิ่นบ่รู้เดะ
เออหรือว่าเอาลูกอยู่เรือนบ่
อืม
เป็น มันแม่นเอาลูกเมือบ้านบ่จั่งใด แม่นเลาเมือบ้านแล้วบ่
โอ้ กลับบ้านบ่
แม่น
อืมแต่พอจะเงียบเหงาเนาะมิดสม้อยอ่อนซ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ฮ่าตา
บ่ได้มาหาแต่โดนเนาะก็เนาะ
ทางน้องปูปลาเราได้ใส่ล่ะเป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาช่วงนี้
ค่ะ พอได้กินอยู่ พอมีอยู่
อืม
อืมๆ
โดยทางแม่ทางหยังโอเคอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็โอเคแหน่แล้ว
อืมไคกว่าแต่กี้เนาะ
โดย สู้ๆเนาะ
แต่กี้เพราะว่าเบิ่งในคลิปก็เออเห็นอิหยัง นั่นนี่ตลอดเนาะแต่ตัวเอื้อยก็บ่ได้ลงมา
เพราะมื้อนี้ก็พาทางสมุกเพิ่นมา
มาหาหมอ
หาหมอก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมยามเพิ่น
ก็เลยแวะมาหา เออ อื
เลยว่าเป็นจั่งใดบ่
ม มาหา
ปีใหม่เด้อเนาะ
อ่า ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามานี่คือสิโอเคอยู่แล้ววะ หรือจั่งใด
<laughs>
<laughs> ปากบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ย่ำแย่กว่าเก่าอันนี้
ปีนี้ยังย่ำแย่กว่าเก่า <laughs> บ่ได้เด้อเนาะ
เออ อื
ปีใหม่นี่เนาะ
ม โดย ถือว่าบ่ได้พ้อกันก็โดนนานพอสมควรเนาะ
แม่น
อืม
แม่นโดนอีหลี
เนาะ
ฮอดปีจักน้องมวย
ฮอดใดเราว่า
บ่
บ่ฮอดเนาะบ่ฮอด
ฮอด
บ่ฮอดก็เกือบเลยเนาะ
ช่วง เฮานี่เฮามาพ้อน้องมวยช่วงขึ้นเฮือน
อืม
เออขึ้นเฮือนนั่นนะ
ขึ้นเฮือนน้องมวยเดือนหยังก็วะ จนลืมนี่ได้สักบ่เว้ย
จนบ่จื่อเลย
เนาะโดนแฮงอยู่ดิ
เลย อ่ะก็โดนอยู่แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็คือว่าแหละเฮือนซานลานแป้นก็ถือว่าครบแล้ว เกือบเบิดทุกคนแล้วก็ YouTube ก็เพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาเนาะเพิ่นก็ไปเขตอื่นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม ทางน้องมวยนี่ไปขายเครื่องซอยไผนะ
มันบ่แม่นว่าขายเครื่องเป็นร้านรุ่งอรุณแบบว่า เขาเจ้ามาเอาเครื่องหั้นนะ
อ
อืม
ฝากเครื่องมาทางนี้แล้วเราก็
ืม
ไปเฮ็ดนำเพิ่นเล็กๆน้อยๆหั้นแหละ เพราะว่าอยู่พู้นมันก็
พอได้
ใกล้โรงเรียนแหน่
เวลาใดจะไปสิล่ะ
ก็ น่าจะเกือบทุกมื้อแหล้วเนาะ เพราะไปอยู่พู้นเดะ
อืมตอนแลงว่าเลิกเรียนสิว่าไปนั่นหรือแบบใด
แม่น เลิกโรงเรียน
ไปแล้วก็นอนอยู่พุ่นเลย
โดย บางเทื่ออันนี้เรามานอนจอกเรือนซื่อซื่อ
อื
อยู่หัว
ม
อืม
เรือนหั้นแหละ
อืมแบบคือแม่นี่เพิ่นไปตัดอ้อยที่เพิ่นก็นอนพุ่นเลยสิบ่
อืม
แม่น นอนอยู่พู้นเลย
โอ้
มันจั่งบ่เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะ
อืมๆแสดงว่าไกลเติบไสเนาะ
อืม
โดย
อืมอืมๆๆ พี่น้องเอ้ยเนาะก็แยกย้ายกันทำมาหากินไปเนาะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
อืม
<laughs>
<laughs> น้องมวยน้องปูปลาจะหน่อยก็
อืม
เรียนจบ แล้วก็ หาเวียกเฮ็ดงานแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
หรือว่าปีนี้อยู่ห้องมหยังอีล่ะ
ม.3 ปีหน้าก็ ม.4
อ๋อ
อืม
น้องปูปลาได้ซะดอก
ม.1
มหนึ่ง
อื ม
หรือว่าตั้งใจสิให้แบบสิเรียนจบบ่น้องมวย หรือว่าจั่งใด
ม .4บ่หรือจบม.7
ก็ พังเบิ่งสถานการณ์ไปก่อนล่ะโดย แต่
อืม
อืม
ในใจก็อยากเรียนให้มันจบหั้นแหละ แต่ว่าถ้ามัน
อืม
อันนั้นอีหลีอะหลอก็ต้องจำเป็นต้องได้จบฮอด ม.4
อืมคันจบม.4
อืม
ก็โอเคอยู่เนาะสมมุติเนาะ
โดย
เออๆๆใบประกาศเนาะ
เพราะว่าพอได้ แม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอได้ อันนั้นแหละเนาะ
แล้วไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นเพิ่นให้แบบใดไสล่ะ
ก็บางเทื่อไปโรงร่ำโรงเรียนเพิ่นก็ยื่น10 20เราก็ไปหั้นนะ พอได้ซื้อกิน
อ
ก็ไคื
แต่
ม
แน่เนาะ
เวียกมันก็เราบ่ได้เฮ็ดหลวงหลาย
อืม
มันก็บ่ได้หนักปานใด
เวียกมันก็เบา
อื
โดย
ม
เพิ่นมาเอาเครื่องแล้วก็เอาเครื่องให้เพิ่น
อ
อืมื
ม
ก็คือแบบ
ไปเฮ็ดเวียกนำบริษัทขนส่งรุ่งอรุณ
โดย
ว่าซั่นซะเนาะอืมๆๆ
พอได้แบบเออเนาะสมมุติเนาะเราเรียนจบมาพอได้รู้จักหั้นจักนี่นะคือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
อืม แม่น
พอสำบายแหน่เนาะ
แม่น
คือเดี๋ยวนี้ก็ คือเพิ่นรับพนักงานก็หลายเนาะตามปั๊มน้ำมันบ่ขายน้ำมันแถวซิโนก็เต็มอยู่เพิ่นรับพนักงาน
แม่น
เงินเดือน2 ล้านปลาย2 ล้าน 5นะ
อืม
ถ้าคือ ทำน้องปูปลาส่ำนั้นนี่เห็นมาขายหลายอยู่เนาะ
แม่น
เราไปเติมน้ำมันนั่นน่ะ
มีแต่ผู้สาวส่ำน้อย
อืม
<laughs>
คือ ทางน้องก็ เรียนจบหยังบ่ได้ก็ให้จบม.4 ซะเนาะสมมุติเนาะ
อืม
จั่งไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือว่ากล้าว่าไป
อืม
เฮาไปต่อบ่ได้นะเนาะ
อ
ถ้าคือไปต่อได้ก็ไปให้มันจบม.7
ืม แม่น อืม
ต้องวางแผนอนาคตได้เนาะ
แม่น ทางน้องปูปลาหั้นในตอนนั้นคือรู้สึกว่าได้ขายเครื่องออนไลน์เป็นจั่งใดโอเคอยู่บ่
โอเคอยู่ช่วงนั้น ช่วงนี้ก็ขายอยู่แต่ตอนนี้เครื่องหมดแล้ว
ขายบ่
ขายกิ๊บ
เครื่อง ขายครีมบัดนี้
กิ๊บ
ขายกิบอ
ขาย
โดย กำไรได้หลายแล้ว
า
เนาะ
ซื้ออันพันขายอันสอง
อืม
อืม
บ่
โดย
เบิดแล้วตอนนี้นะ
หมดแล้ว
อืมขายดีอีหลีไสเนาะเออ
แต่ไปขายโรงเรียน
โอ้ขายโรงเรียน
โดย
เอามาแบบใดล่ะ
ฮะ น้องรับมาเป็นตัวแทน น้องเอาเป็นโหลมา
อืม เอามาได้หนีบเลยบ่หรือว่าตบแต่ง
เอามาแล้วหนีบเลยเพราะมันเป็นกิ๊บใสงามโตแบบเอื้อยหนีบหั้นแหละ
อืม อืมอือๆๆๆ
เอามาขาย
อืมถือว่าได้ขายดีอยู่เนาะ อ้าวคือให้เครื่องขาดสต๊อกซะคือบ่สั่งมาอีก
โดย บ่ฟ้าว โพสต์ได้ขายก่อนจั่งสั่งมา
โอ้เจ้าฟูดบ่
โดย
โอ้คันมีคนสั่งแล้วก็ซื้อมา
โดย ถ้าสั่งมาย้านมันขายบ่ออก
อืม โอ
อืม
บางทีเขาเซาผิดก็เราขายบ่ได้
้ โอ้แม่นล่ะเนาะจะทุนหายกำไรเกลี้ยงเนาะ
โดยถ้ามีคนสนใจเราจั่งสั่งมา
อืม
อันน่ะเขาเจ้าส่งเครื่องอยู่ไสล่ะ
อืม
ที่จะสั่งนั่นน่ะคนอยู่ไส ไกลบ่
คนบ่บางทีก็นครหลวงบางทีก็
ป๊าโต
ทางไกลก็บ่รู้
กะ ไกลอีหลีเนาะอืม
หายเสียงไปให้
อีกแล้ว
อืม
จัก
ไผให้บาด
ลำหลวงลำเต้ย
บ่ผิดกันแล้วก็ให้
อยู่กับไผฮึ
อืม
ลูกบ่พัก
อืม
อืม
อีกแล้ว
อันนี้ให้อยู่นำบ่าวพัดบ่เดี๋ยวนี้นะบัดแม่น่ะกลับบ้าน
โดย
โอ้เวลาตอนแลงน่ะพ่อก็มา
แม่น
อื
อื
มอืม
มอืม
บ่
อืมให้ค่ะเสียงดังบัดนี้อืม
อืม
อย่าเลย บ่ มานะ
อืม
อุ้ย หลิ้นนำกันแล้วก็ผิดกัน
ตอน ตอนนี้หั้นกับแม่ก็บ่ได้อันนั้นกันละว่ายังเว้ากันยังอันนี้อยู่ละว่าอีหล่ะ
อืม
ก็เว้าอยู่ บางทีก็บ่ได้เว้า
อื
อืม
ม เห็นตอนนั้นคือว่าไล่ตรงไล่ตีเจ้าบ่
โดย
เออไปเฮ็ดอิหยังมาคือว่าเพิ่นอันนั้น
เพิ่นอันน่ะ
เพิ่นอยากให้ อืม เว้าบ่ฟังบ่
น้องบ่ให้เงินเพิ่นเด้
อื
โอ
ม้
เพิ่นก็เลยอยากให้ไล่ตีเจ้าบัดนี้
โดย
อืม อันนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นขึ้นไปนอนเทิงเรือนอยู่บ่ซะ
เพิ่นบ่นอน
นอนอยู่ตู้
เพิ่นนอนอยู่ตู้พุ่น
โดย
แบบข้าวน้ำซุเจ้าไปซี้เสียดอกกินนำกันอยู่บ่ล่ะ
อืม
เพิ่นบ่กินข้าวจ้าว เพิ่นกินข้าวเหนียว
อ๋อ
เพิ่นก็ซื้อข้าวเหนียวมากิน
กินไผกินมัน
โดย
อืม
กินแต่ข้าวเหนียว
เพิ่นบ่อยาก เพิ่นว่ามันบ่อิ่ม เราถนัดแล้วเนาะเว้า มัน
อืม
อืม
ง่ายเด้เอื้อยตื่นมาก็
เรื่องไผเรื่องมันเนาะ
โดย
อืมๆ
อืม
อืม ต่อไปก็เบิ่งกันเนาะทางแม่นี่ เพิ่นยังสิกลับไปเผาถ่านอยู่บ่หรือว่ามาเลย
บ่รู้เด้อ
อ๋อ
บ่จักนำเพิ่น
อื
อืม
มอือๆเอาแบบถ้าสมมุติคือเวลาอีหล่าเข้าร่ำเรียนซี้แบบเงินคำนี่ซะลูกเอามาใช้ซะ
มีแต่ผู้ใหญ่ฝากมาแล้วก็ประหยัดไว้ใช้
อืม
โอ้ผู้ใหญ่เพิ่นยังฝากมาช่วยอยู่เนาะ
บางที โดย
อืมเอาก็ถือว่าโชคดีไปเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็น
แม่ ยังไคเนาะที่มีผู้ใหญ่เพิ่น เบิ่งเนาะสมมุติเนาะ
แม่น
มีแต่ให้รู้จัก แบบ เวลาการใช้การสอยเนาะ
ข้อยมาแล้วข้อยลืมเอานี่ให้ อีหล่าของฝากแบ่งกัน
ไป
เออ
อืม
ใจ
คิดเอาไป มีแต่ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นเด้อน้องปูปลาเด้อ
โดย
รู้จักแต่สมมุติก็คือสมมุติมาเนาะสมมุติเนาะ คือทางรู้จักว่าแม่เราเป็นแบบนี้แบบนี้ เราก็ต้องรู้จักนะเจ้าก็ทำมือสิใหญ่เป็นสาว
อืม
โดย
ว่าเราสิเฮ็ดแนวใดสิเอาตัวเองรอดเนาะสมมุติเนาะ
เออ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เรื่องครอบเรื่องครัว บ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
อืม
อืม แต่ข้าวน้ำซ้ำปลาทั้งสองนี่ยังโอเคบ่ยังพอได้กินอยู่บ่
โอเคอยู่
โดย
อืมมีหยังขาดเขินแรงๆบ่ที่แบบว่านั้นที่แบบหาบ่ทันแบบนี้ มีบ่
ยกให้หยังเอื้อย ยกให้เงินบ่
อืมก็โอเคเบิดเนาะก็ธรรมดา
บ่ เงินบ่เท่าใดดอก
อืม
เรื่องอยู่เรื่องกินเรานี่แหละมันสำคัญกว่า
อ
อืมื
มบ่ค่อยได้ไปหาโน่นนี่บ่หรือจั่งใด
แม่น บางเทื่อแม่ก็อยู่พู้นเนาะ เราก็ อยู่พี้มันก็บ่รู้บ่ทันหั้นนะ
อื
ซุมื้อเราไปโรงเรียนก็
ม
บ่ได้อันนั้นดอก
อืม
แต่ว่าเราอันนั้น ถ้า บางเทื่อเนาะอาจารย์เก็บเนาะ เราบ่มีเงินให้เพิ่นเราก็บอกเพิ่น มันก็หลายมื้อแล้ว
อื
อืม
มโดย ถือว่าแม่ก็ ไปแต่แม่ลูกก็ไปแต่ลูกนี่เนาะ
แม่น แบบว่าส่ำว่า บ่แม่นว่าเว้าใส่ว่าส่ำว่าเราอยู่ตัวคนเดียวหา ดิ้นรน
อ
เฮ็ดแนวใดสิ
ืม
ตัวเองรอด
สิเอาตัวเองรอดเนาะ
ตัวเองรอด
โดย
อืมแบบทั้งแม่เพิ่นไปอันว่านี่ได้ไสล่ะแบบว่าเพิ่นบ่ได้อันส่งเงินมาให้บ่ซะ
ลางเทื่อเพิ่นก็มา ก็ยื่น50แสนก็
โอ้แบบว่าเพิ่นไปนี่สูงสุดจักมื้อซะเพิ่นมาน่ะ ฮะ
ต้นเพิ่นสิตัดอ้อยทิศสองทิศ
โดนเลย ป้าเพิ่นไปตัดอยู่ไสนี่น่ะ
อืม
ตัด จักบ้านใดแลมันเป็นแบบสวนอ้อยเลย
เจ้าว่าทางผู้กลางผู้ตกผู้ชีทางอัน โรงงานน้ำตาลมันจักบ่
โอ้
น่าจะแม่นทางนั้น
เพราะว่าทางนี้นี่คือบ่มีบ่ถ้าว่าบ่มีนะสวนอ้อยสวนเอี้ยวเนาะ
ไปเขตแถวใกล้
เขตเจ้านี่นะเนาะเพราะว่าเขตสวนอ้อยมันมีแต่ทางนั้นเนาะ
นี่เนาะ อันนี้จักมื้อได้ไสล่ะเพิ่นบ่ได้มานี่
เพิ่น
สามมื้อนี้ แต่มื้อซืนเนาะ สามมื้อนี้เด้อ
เออ จักมื้อเพิ่นมาเทื่อหนึ่งซะ
อืม
ทิศสองทิศ
ป๊าโธ่
มื้อแลงเทื่อก็สิโทรลมนำเพิ่น
โอ้
มีแต่
ลมเรื่องหยังนี่ล่ะ
อ้าวว่าสิมามื้อใด
อืมอืม
ได้ยินเลาเว้าว่า เลาไปนี่บ่โดนเติบวันที่ 5ที่ 6เลาก็มาแล้ว
อืมถือว่าขั้นต่ำนี่เป็นอาทิตย์เลยเนาะ
โดย
เออๆๆๆ อืมไปตัดอ้อยช่วงนี้เนาะ
อืม
มีไผในเขตแถวนี้ไปเนี่ยมีแต่แม่เจ้าบ่
โดยมีแต่แม่เราแล้วก็หมู่เลาอยู่ทางหลัก10
โอ
อื้ม
บ้านหนองนาคำพู้นแหละ
โอ้ อืมๆๆจะบืนไปเนาะ
โดย
ว่าแนวใดมันสิคุ้มครอบคุ้มครัว
คือน้องมวยก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็นอนอยู่พุ่น
อืม
อืม
แสดงว่าปกตินี่คันว่าเราอันนั้นน่ะบ่พ้อใช่ไหมจักนี่เนาะ
โดยบางเทื่อแม่มาก็ จักจั่งใดอยู่ร้านเพิ่นเราก็เกรงเพิ่นแหน่ถ้าแม่มาพี้เราก็สิมาอยู่พี้ซะ
เอออ้าวบัดนี้นั่น คือที่เจ้าบ่ค่อยได้มาอยู่พี่ญ้อนแบบว่าแม่บ่มา
แม่น อีกอย่างก็แม่บ่มา
เอาสิไปอยู่ผู้เดียวกันเนาะมันก็
โดย
หนึ่งมาก็เป็นผู้หญิงผู้หญิง
เออ อีกอย่างก็เป็นผู้หญิงก็บ่กล้าอยู่เนาะ
แม่น
บัดอยู่พุ่นมีหมู่อยู่บ่ซั้นล่ะ
โดย
โอ้ใครแน่ซะเนาะอืมๆ
คือว่า
กิน
อดเอาเนาะสมมุติเนาะสาม
เลย
หรือว่าสามใหญ่เป็นสาวเนาะ
สามกุมหุ้มตัวเองหั้นแหละซอกเวียกเฮ็ดงานทำอืม
แม่ถามเอาตัวเอง รอดเนาะ
โดยเอาซะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อทั้งสองเด้อ
โด
เบิ่งกันไทเจ้าก็เนาะเป็นหมู่มี
ย
โอ้
หยังก็เออเบิ่งกัน ป้าซะทางเอื้อยมีแต่กลับป้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โด
มีแต่พอดีมาก็เข้ามาเยี่ยมมาหาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใด
ย
โอ้
เนาะป้าบ่ได้พ้อกันถือว่าบัดนี้ก็จักยามใดแล้วบัดนี้เนาะ
อือฮึ ปีหน้าพุ่น
<laughs> ไอ้จื้อไว้เด้อมื้อนี้เฮามาเดือนหยังมื้อนี้เดือนหนึ่งเลยเนาะต้นเดือนเลย
อืม
มื้อนี้จักเดือนใดแล้วบัดนี้เนาะเออ
แต่โดนเติบเด้อเนาะ
สาวมุกมาหาน้องตั้งแต่โน้นละแต่เมืองไทยมองแต่ขายสครับพู้น
เนาะ
บ่
โดยป๊าด
กับสาวนวลน่ะเนาะ <laughs> จนลืมเลยเนาะเอออาๆโอเคโอเคซะเดี๋ยวกลับป้าเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อเด้อสบายด
4-5 เดือนแล้วบ่จัก เฮิงเติง โดยสบายดีี
อ่ะโอเคจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ถือว่าเขามาเยี่ยมมาหาก็โอ้โหบ่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่กี้ก็ตุ้มโฮมกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีหยังแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อันนี้แบ่งเบาภาระให้แล้วก็เพิ่นให้ออกไปเสาะหาทำมาหากินกุมปากกุมท้องกุมครอบกุมครัวตัวเองบัดนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจ FC เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี